นี่ แกจะแหกปากทำไมกลัวคนทั้งซอยเขาไม่รู้หรือไงฮะ
ใช่จะโวยวายอะไรนักหนาไม่อายคนอื่นบ้างหรือไง
นี่แม่กับสันหยุดพูดได้แล้วนี่แม่ทำบ้าอะไรเนี่ยทำไมแม่ต้องสาดน้ำใส่เมียผมด้วย
นี่ไอ้โลกไม่รักดีตั้งแต่พวกแกเนี่ยไปทำงานตั้งห้าปีไม่เคยกลับมาบ้านหลังนี้ทิ้งให้ฉันกับพ่อของแกเนี่ยต้องลำบากเป็นโรคภาษาอะไรฮะ
แม่คะพวกเราก็ต้องทำมาหากินนะคะกว่าจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านทีนึงเนี่ยมันก็ต้องรอให้มีโอกาสก่อน
ทำมาหากินอะไรลูกคนอื่นน่ะเขาไปทำงานเมืองนอกซื้อบ้านซื้อรถรวยๆพ่อแม่เขาใช้เห็นบ้างไหม
นี่สัน แกไม่รู้อะไรแกไม่ต้องมาพูดเลยแม่ครับ แม่รู้ไหมทำไมพวกเราสองคนถึงกลับมาวันนี้เนี่ย ก็เพื่อเอาเงินมาให้แม่ไง
ไหนอะเงินเอามาสิไหนเอามา โอ้ย น็อตขอบคุณลูกมากเลยนะลูกเนี่ยเข้าใจแม่ที่สุดเลยอะ ส่วนแกเดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะแล้วก็ไปทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวด้วยนะห้าปีมาเนี่ยแกไม่เคยทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีเลย
แม่เราเข้าบ้านกันเถอะพี่น็อตพี่อย่าลืมพาแฟนพี่ไปทำงานด้วยล่ะ
ไปกันเถอะแม่ หุยฟันสิลูก
โอ้พี่พี่เขาว่าเป็นอะไรไหม
เห็นไหมพี่น็อตฉันบอกแล้วว่าให้พี่กลับมาแค่คนเดียวก็พอแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้วนะฉันว่าเรากลับเข้าไปในเมืองกันดีกว่า
แนวหนาพิมพ์ อดทนหน่อยนะ ที่เรามาวันนี้เนี่ยก็มาดูแลพ่อไม่ใช่เหรอ อดทนหน่อยนะ ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า
นี่พี่น็อต ฉันไม่รู้ว่า แม่พี่เขาอยู่กันได้ยังไงเนี่ยสกปรกขนาดนี้อ่ะ
สงสัยแม่เขาจะดูแลพ่อมากเกินไปอ่ะจนลืมทำความสะอาดบ้าน เออ พูดถึงพ่อก็นึกขึ้นได้เลย ตั้งแต่เรากลับบ้านมาเนี่ย พี่ยังไม่เห็นหน้าพ่อตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ไปอยู่ไหนของเขานะ เออ พ่อนี่ พ่อครับทำไมพ่อถึงมาอยู่ตรงนี้อะครับ พ่อพูดอะไรอะพิมพ์เธอฟังรู้เรื่องไหม
พิมพ์ก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันอะแต่พิมพ์ว่าเราพาพ่อออกไปข้างนอกก่อนเถอะ พ่อ
ไปพ่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองระวังนะครับพ่อ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพ่อ
โอ๊ย ไอ้พวกไม่รู้จักบุญคุณ กินข้าวเนี่ย ไม่โทรเรียกฉันบ้างเลย
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ยฮะ นี่ ตอนเที่ยงเนี่ยผมโทรหาแม่จนโทรศัพท์ผมเนี่ยแทบจะระเบิดแทบจะร้อนตายอยู่แล้วอะ แม่ไม่รับสายไม่ใช่เหรอ
พี่น็อตถ้าโทรหาแม่ไม่ติดเนี่ยพี่ก็โทรหาฉันสิ
ใช่ ก็แบตแม่หมดไง ถ้าเป็นลูกคนอื่นนะ เขาก็จะโทรมาถามพ่อกับแม่ว่า เป็นยังไงบ้าง มีเงินพอใช้หรือเปล่า แล้วก็ส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือน ทำไมแกถึงไม่โทรหาฉันแบบนั้นบ้างวะ
แม่ นี่แม่หมายความว่าอะไรอ่ะทุกเดือนผมก็โอนเงินมาให้แม่ใช้แล้ว ยิ่งมาตอนเช้าเนี่ย ผมก็เอาเงินให้แม่อีกแค่นั้นไม่พอเลยแม่
เกินแค่นั้นอ่ะมันจะไปพออะไร
เงินแค่ไม่กี่พันบาทอะแค่ซื้อยาให้พ่อแกก็ไม่พอซื้ออะไรกินอย่างอื่นละ
แม่คะแต่ของพวกเนี้ยเราก็เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าเองนะคะ แต่ก็ยังว่าแหละค่ะแม่ไม่ชอบกินเองนี่
นี่ ยายพิมพ์แกจะไปไหนอะยายพิมพ์ น็อตเงินที่ลูกให้แม่เมื่อเช้าอ่ะเออแม่ไปซื้อยาให้พ่อหมดแล้วนะตอนนี้แม่ไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยอ่ะตอนเย็นแม่ก็ต้องไปตลาดเองอ่ะ
พี่น็อต ฉันขอด้วยสิฉันจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอะ ไปกันเถอะแม่
ไปลูกไป มีอะไรกินบ้างอะลูก เฮ้ย โห
โห เหลือเยอะเลยแม่
เออเดี๋ยวแม่นะจะกินให้หมดเลยจะทิ้งก็เสียดายอะ
โอ๊ยแม่ แม่เดี๋ยวก่อนนะคะ แม่กินอาหารหม้อนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมอะฉันก็จะกินไงถ้าฉันไม่กินแล้วใครจะกิน
เอ๊ะแกจะให้พวกเราอดตายหรือไงฮะ
พิมพ์ว่าแม่เอาทิ้งเถอะนะคะเดี๋ยวแม่จะท้องเสียเอา
โอ๊ยปล่อยนะเว้ยไป
ไม่เกี่ยวนะแกจะทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยปล่อยแกจะฆ่าฉันเลย
แม่คะอาหารหม้อเนี้ยมันสองวันแล้วนะคะถ้าแม่กินแม่จะท้องเสียได้นะคะ
หุบปากไปเลยนะคิดว่าฉันโง่เหรอฉันรู้นะว่าแกเนี่ยดูถูกพวกฉันเพราะว่าพวกฉันเนี่ยเป็นคนบ้านนอก
ไม่ใช่นะคะแม่พิมพ์ก็แค่อยากเตือนว่าถ้าแม่กินนะมันจะท้องเสียนะคะ
แกยังกล้าเถียงฉันอยู่เหรอมานี่เลย
มานี่เลย
แม่หยุดนะแม่ นี่แม่ทำบ้าอะไรของแม่เนี่ยแม่ตีเมียผมทำไม
นี่น็อตเดี๋ยวแกนะไปสั่งสอนนิสัยให้เมียแกใหม่ด้วยนะ
ใช่อยู่ดีๆอ่ะเมียพี่ก็มาสั่งห้ามไม่ให้เรากินข้าวอ่ะ
ไม่ใช่นะพี่น็อตพิมพ์ก็แค่จะเตือนแม่ว่าอาหารหม้อเนี้ยมันกินไม่ได้แล้วอ่ะแล้วแม่ก็มาตีพิมพ์อ่ะ
แม่ นี่มันเรื่องจริงเหรอครับ แม่นี่มันเรื่องจริงเหรอ
นี่ แกไม่เชื่อแม่เหรอดีเข้าข้างกันไปเลยบ้านหลังเนี้ยฉันจะไม่กลับมาอยู่แล้วอยู่กันไปเลยอยู่กันไปเลย
แม่ฉันไปด้วย อย่าไป
โอ๊ย ที่รักคุณไม่เป็นไรใช่ไหม
แม่จะไม่กลับบ้านจริงเหรอ
กลับสิฉันไม่ชอบพวกมันเฉยๆ เฮ้ย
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 จะไปไหน เงินกูเมื่อไหร่จะคืน ชาตินี้กูจะได้คืนไหมใส่เงินมา
ก็ก็ก็ฉันไม่มีอ่ะ
ไม่มี วันก่อนกูเห็นลูกมึงกลับมาไม่มีได้ไง ลูกต้องเอาเงินให้ดิ เอามา จะลูกกูยังไงฮะ
แม่ เอาตังค์ให้เขาไปเถอะ
เออก็ได้วะ เอา
โห เงินเยอะเลยนี่ แต่นี่ได้แค่ดอกนะ เดือนหน้ากูจะมาทวงใหม่ เตรียมไว้ด้วยล่ะ
หืมไอ้บ้าเอ้ยฉันเพิ่งได้เงินมาเงินก็หมดไปแล้วอ่ะจะเอาเงินที่ไหนไปเล่นไพ่วันนี้
แม่ ไม่เป็นไรละ นี่ ฉันยังมีเงินพอเหลืออยู่เราเอาเงินเนี้ยไปทำทุนกัน
เฮ้ย ไปสิลูกไปเร็ว
ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมให้เงินแม่ไปเท่าไหร่แม่ก็บ่นว่าไม่พอ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง
โอ๊ยวันนี้มันเป็นวันอะไรของกูวันนี้เล่นเสียหมดเลยดวงไม่ดีเลยเว้ย
แม่ ฉันว่านะเราไปเอาเงินเก็บของแม่แล้วก็ไปเล่นกันอีกอีกรอบดีไหม ฉันว่าดวงเราคงไม่ตกทั้งวันหรอกมั้ง
เออว่ะแม่มีเงินเก็บอยู่อีกก้อนหนึ่ง ไปสารรีบเลยไป โอ๊ยอะไรกันวะเนี่ยเงินหายไปไหนหมดไม่รู้อะลูกตอนนี้เงินแม่ไม่มีเลย
แม่ฉันว่าอีพิมพ์ต้องเอาไปแน่ๆเลยอะ
อีพิมพ์เหรอโอ๊ยมันกล้าขโมยเงินแม่เหรอได้เจอแน่ นี่ไอพิมพ์อีลูกสะใภ้ตัวดีใครสั่งใครสอนให้แกเนี่ยขโมยเงินฉันนะ
ทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้คะ พี่ไม่ได้เอาไปนะคะ
ไม่ต้องมาโกหกเลยแกนั่นแหละเป็นคนขโมยเงินฉันไปเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเอา
โอ๊ยแม่ แม่
โอ๊ย
พี่ไม่เคยเอาเงินแม่ไปเลยนะคะ
ไม่ต้องมาทำเป็นใส่ซื่อเลยคนอย่างแกดูหน้าก็รู้แล้วว่าไว้ใจไม่ได้เอามาเงินฉันอยู่ไหนซันมาช่วยแม่แล้วโอ๊ยแล้ว
โอ๊ย บอกว่าไม่ได้เอาไปไงโอ๊ย
เงินฉันอยู่ไหน มาอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย
หยุดนะซัน
เฮ้ย
นี่แม่จะทำอะไรเมียผมอีกนะ
นี่ แกจะมาเข้าข้างเมียแกอีกแล้วใช่ไหม
ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยทำไมผมต้องเกิดมาเป็นลูกของแม่ด้วย
แกพูดแบบนี้ได้ยังไงอะฉันเป็นแม่ของแกนะ
งั้นเหรอแม่ งั้นแม่ก็ดูนี่ เงินของแม่ที่หายไปอ่ะ คนขโมยอ่ะก็คือเยซันนี่แหละ
เปล่านะแม่
เปล่างั้นเหรอไหนมาดู
เอ้ย แม่
เฮ้ย เฮ้ยเงินแม่จริงด้วยอะ
แทนที่แม่จะเอาเงินเหล่านี้ที่ผมให้แม่ทุกเดือนอะเอาไปรักษาพ่อ เอาไปดูแลพ่อ แต่แม่กลับเอาเงินเนี่ยไปเล่นการพนันไปเล่นไพ่แถมแม่ยังมาว่าเมียผมอ่ะ เป็นคนขโมยอีกอ่ะทำไมแม่เป็นคนแบบนี้วะ
เออน็อตคือไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกคือว่าเออ
มันไม่ใช่เลยแม่แม่ไม่ต้องมาโกหกเลย ต่อไปนี้เนี่ยผมกับพิมพ์อ่ะ เราจะไม่มาเหยียบบ้านหลังนี้อีก แถมผมมันจะพาพ่อไปอยู่ในเมือง ให้แม่กับซันเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้โทษใช้กรรมในสิ่งที่แม่ก่อไว้พิมพ์มาไปนะ
ไม่อะน็อตไม่
พี่น็อตแล้วฉันไปด้วยพี่น็อต
เดี๋ยว แกจะไปไหนอีลูกตัวนี้มาเลย
โอ๊ยแม่ฉันเจ็บโอ๊ยพี่น็อตช่วยฉันด้วยโอ๊ยโอ๊ย